ทั้ง2ทีมอยู่ในสนามแล้วนะครับเครื่แรกเริ่มแล้วนะครับสองทีมอเทียนเด็กตอ้คเวยได้これから反撃だเสียวไซครับ ัวทีเด็จัมป์อึดติ่ออกหลังไปก็พยายามเล่นเร็วเหลือเกินแต่ว่ายังไม่แน่นอนดริบเบิลด上がるครับเรียบร้อยครับโอ้โห้เบสุดยอดครับ ปบบชายกันครับสุดยอดครับต้องระวังครับแม่ดูริเบล์ยิงโอ้โห ใจจวบจริงมีโอกาสแล้วนะครับแต่ว่าบีดลูกโดนข้างเท้าออกไปทำชิ่งสวยวุฒูบัตราออกไปแล้วนะครับ ต่อไปที่นี right ้โหลมานี่น่โอ้โหที้ได้เปิดย้อนกลโบ้าหตโก้โหที่นเอท้ไห้ได้จหัอหทอ้โ่้โ้เตะมุม ได้ท hey, ุ่มครับโอ้ล um, uh. ูเลี่ยบครับถึงกับไบเหลือเนียครับเพียบรรอยโอ้โหวิ่งมาใสเต็มเต็มครับสุดยอดครับ 攻撃の手を全く緩めませんゴール前での模様を今一度ご覧くださいラボペンテイボミカネさあセットプレー何をやってくるのかアガモ

前半戦までの途中経過をお伝えします得点は三対零。さあ中西さんここまでの試合どうご覧になっていますかそうですね最終ラインにもっと気を配ってほしいですねはいどうもありがとうございましたそれではこの後も試合をお楽しみくださいフリアプロライカップ大ブラトルライカップ เป็นผู้จัดการทีมนี่ก็เครียดเหมือนกันตกเทียนว่า4ตไทยเลยรูปภาพชายกันครับหาจังหวะ ไปประตูนะครับโอ้โหยิงลูกนิดสุดยอดครับมีจุดอ่อนที่กองหลังนะครับฮัดทุโอ้โห,หลบสวยครับ

ドリブルで上がる放り込んできたここで折り返し。さあここからどう攻めるタムチンスウェイリザーブの選手が体を動かしていますスペースを見つけ大ブラッドを โอ้โห oh oh. เรียบร้อยครับแต่มั่นนะครับ 合わせた怒涛のような波状攻撃さあどちらがボールを支配するのかワンタッチ折り返したあと5分です

非常にチェックを仕掛けます。動き出しが素早いです。大量得点による一方的な試合展開でした。さて、中西さん試合を振り返っていかがでしたか？そうですね。3点目以降、集中力が切れてしまったようですね。なるほど、どうもありがとうございます。そろそろお別れの時間です。実況は私ジョンカビラがお届けいたしました。解説は中西哲夫さんを迎えてお送りしました。中西さん、ありがとうございました。失礼しました。それでは。 ファナティックの皆さんごきげんよう。